เมื่อเกษตรกรสามารถสร้างผลผลิตทางการเกษตรได้มากขึ้น และส่งขายบริษัทผู้แทนจำหน่ายสินค้าเกษตรทำให้บริษัทมีสินค้ามากขึ้น จึงจำเป็นต้องหาช่องทางจำหน่ายสินค้าและลูกค้าให้มากขึ้นเช่นกัน คำถามคือ แล้วเราจะไปหาช่องทางจำหน่ายและหาลูกค้าได้จากที่ไหน กลุ่มนักลงทุนด้านโรงแรมมีโครงการเปิดโรงแรมเพิ่มมากขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลที่มีการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต คำถามคือ แล้วเราจะไปหาช่องทางจำหน่ายและหาลูกค้าได้จากที่ไหน บริษัทขนส่งสินค้าต้องขยายกิจการการบริการและการขนส่งสินค้าทั้งในและต่างประเทศ คำถามคือ แล้วเราจะไปหาช่องทางจำหน่ายและหาลูกค้าได้จากที่ไหน
มาร่วมกันค้นหาคำตอบกับการขยายธุรกิจมุ่งสู่ตลาดโลก กับงาน สาม เขตเศรษฐกิจพิเศษ สาม ประเทศ เชื่อมตลาดการค้าโลก ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ งานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง จังหวัดสกลนคร จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดนครพนม โดยมีวิสัยทัศน์ร่วมกันในการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวยั่งยืน เกษตรก้าวหน้า เศรษฐกิจก้าวไกล มารับฟังข้อมูลและแผนพัฒนาเศรษฐกิจจากนักวิชาการในวงการเศรษฐกิจที่จะทำให้ทุกท่านได้เห็นช่องทางการขยายธุรกิจเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของเราให้ก้าวสู่ตลาดการค้าโลก แล้วพบกันนะครับ มาร่วมเปิดโลกธุรกิจและมุ่งสู่อนาคตไปด้วยกัน